ในวันนี้ค่ะต้องบอกว่าต้องชื่นสุพีมด้วยนะคะ เพราะเขามีเกมรู้จัก ตัวกลางของเขานี่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากทำให้เล่นกับเขานี่ในช่วงแรกๆนี่คือยากเหมือนกัน แต่พอเราจับได้อะไรได้เราก็เริ่มโอเคเริ่มเล่นได้ตามวางแผนที่วางไว้อะค่ะวันนี้ ก็อย่างน้องๆในทีมก็ช่วงแรกๆก็ยังมีแบบ เราก็เก่งๆกันบ้างเพราะว่าอย่างเกมที่สตาร์ทแรกๆมาก็เราก็ยังแบบ ไงการวางแผนในทีมเขาก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยอะไรด้วย แล้วก็เราแต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันเล่นมากวันนี้เต็มที่มากแล้วทุกคนก็แบบตื่นตัวมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าชื่นชมจริงๆน้องๆทุกคนวันนี้เล่นกันด้วยกันสนุกมากๆค่ะวันนี้
ค่ะ แล้วการเจอกับอันไทในวันพรุ่งนี้ล่ะคะ พอจะวิเคราะห์ได้ไหมว่าจะเจอเกมหนักยังไงบ้าง
ก็อย่างเทอาอันทายนี้เราบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นฝรั่งอะค่ะสูงใหญ่ด้วยแล้วก็อย่างบอลหลักเขามีประสิทธิภาพมาก อย่างพรุ่งนี้เราต้องทำเกมรับแล้วก็ลุกให้เราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าเราจะสู้กับเขานะคะพรุ่งนี้
ตอนนี้มองถึงแชมป์ยัง
จริงๆก็มันเหลืออีกก้าวหนึ่งอะค่ะอีกก้าวหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าทุกคนก็มาช่วยกันเล่นให้กับโคราช ทุกคนก็รวมเป็นใจเป็นอันหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ทุกคนก็พูดเสมอว่าแบบอยากจะคว้าแชมป์ให้ชาวโคราชแล้วก็คนไทยด้วย แล้วก็พรุ่งนี้เราก็สู้เต็มที่ค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยค่ะให้เชียร์
อยากฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายแล้วเป็นนัดชิง แล้วก็เราเล่นอยู่ในบ้านของตัวเองเป็นเจ้าภาพด้วย เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ ฝากกำลังใจมาให้พวกเราเยอะๆด้วยค่ะ